Energy Boosting Breakfast Toast อาหารเช้านี้มีครบห้าหมู่ไปเลย
1. มีโปรตีนจากปลาแซลมอนรมควันที่มาจากปลาแซลมอนแข็งแรงว่ายน้ำแบบนักกีฬาว่ายเสร็จต่อด้วยวิ่งและปั่นจักรยานเป็นปลาแซลมอนไตรกีฬา และแวะพักผ่อนที่มาดากัสการ์ เป็นแซลมอนซิกแพคก่อนจะโดนแล่ด้วยมีดดาบซามูไรจนบางเฉียบเหมือนกระดาษซับมัน 2. มีไขมันดีจาก superfruit อย่างอะโวคาโดที่ปลูกด้วยน้ำแร่จากเทือกเขาแอลป์ที่ละติจูด 47.4035 องศาลิบดาเหนือ 10.3676 องศาตะวันออกดินจากทะเลเดดซีและแม่ปุ๋ยราคาแสนแพง ที่ทำให้เกษตรกรไทยขาดทุนมาหลายปี 3. มีวิตามินจากกล้วยหอมลูกใหญ่ ที่มาจากต้นกล้วยปลูกข้างกล้วยด่างแดงอินโดราคาหลักล้านเมื่อวันวาน แต่เหลือ 3,000 บาทณเวลาปัจจุบัน แต่กล้วยก็ยังเป็นกล้วย อุดมไปด้วยวิตามินและที่สำคัญมีทริปโตเฟน ที่เป็นสูตรสำคัญในการเพิ่มเซโรโทนิน กินแล้วไม่ซึมกินแล้วไม่เศร้า ซื้อตอนหวีเขียวๆราคา 200 พอเหลืองเข้าหน่อยเอ้าเหลือ 80 บาท เกลือแร่จากผักใบเขียวก็มีในที่นี้คือโต้เหมียวหรือต้นอ่อนทานตะวันกินเช้าเหม็นเขียวคอเย็นเย็นๆแค่นั้นยังไม่พอยังมีโหระพาและสะระแหน่แต่เรียกให้ international สมหน้าตา เลยขอให้เรียกว่าใบ basil และ peppermint แทน ความเขียวขอแค่นี้แทนเพราะทำใจกินผักเยอะแยะไม่ไหว รู้ว่าดี แต่ความรักไม่ใช่เครื่องตอบแทนความดีแม้จะดีแค่ไหนเราก็รักเธอไม่ได้จริงๆฉันหมายถึงผัก 5. คาร์โบไฮเดรตจากขนมปัง Little Mermaid แบรนด์เขาเก่าแก่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากญี่ปุ่น เป็นแบรนด์ในตำนานที่มาจุติในเมืองไทย ขนมปังเขาดีแม้ราคาจะตกใจจนเอามือทาบอกอีแป้นแล่นลึกเข้าตึกแขก แต่ลองกินเข้าไปเออยอมซื้อก็ได้วะ แผ่นเหลี่ยมชื่อ English Bread แผ่นโค้งมนชื่อ Whole Rye Grain Bread ถุงหนึ่งมีอยู่ 4-5 แผ่น แต่ตัวหนา ถุงหนึ่งกินทีเป็นสัปดาห์ กินมากไม่ได้ เดี๋ยวหมดเร็ว ส่วนคนทำมาจากบางพูนอดีตเป็นคนกทม เคยเปลี่ยนบรรยากาศไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนนท์เพราะทุเรียนนนท์ไม่มีขาย เลยเก็บผ้าผ่อนหิ้วฉลอมบ้านทรายทอง โยกย้ายมาปทุม ที่นี่ชุ่มฉ่ำอย่างวันก่อนฝนตก 6-7 ชั่วโมง จากบ้านธรรมดากลายเป็นพูลวิลล่าจ้า มีสนามเล่นฟรี เตรียมจะซื้อเรือพายแทนขับรถ แต่เช้ามากลายเป็นน้ำรถเออดีมาไวไปไว แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งวางใจ อุตุบอกฝนจะมาใหม่ถึง 12 กันยา เฮซา เฮซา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  น้อยแม่ เริ่มต้นเป็นฝรั่งลงท้ายเป็นลำตัดว่ะ